ภาพความยิ่งใหญ่ของชุดการแสดง Marching Field Show ในการประกวดวงโยธวาทิตที่ผสมผสานการบรรเลงดนตรีกับการเดินแปรขบวนที่สวยงามบนสนาม โดยมีองค์ประกอบครบถ้วนทั้งเครื่องดนตรีและนักแสดงประกอบฉาก เน้นความพร้อมเพรียง ความน่าตื่นตาตื่นใจ และการเล่าเรื่องราวผ่านการแสดงทั้งหมด โดยใช้เพลงไทยสากล เพลงพื้นบ้าน หรือการแสดงที่สะท้อนวัฒนธรรมไทยในการประกวด เพิ่มมิติของซอฟต์พาวเวอร์ในการแสดงดังกล่าวนั้น อยู่ในงานประกวดวงโยธวาทิต ชิงถ้วยพระราชทาน Thailand World Music Championship 2025 ซึ่งมีวงโยธวาทิตเข้าร่วมประกวดกว่า 80 ทีมจาก 9 ประเทศ ร่วมประชันฝีมือในสนามการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ นับเป็นซอฟต์พาวเวอร์เทศกาลศิลปะและดนตรีอันทรงคุณค่าที่ได้ถ่ายทอดออกมาได้อย่างงดงามสุดประทับใจยิ่งนัก
ในการประกวดวงโยธวาทิตของแต่ละวงที่เป็นเด็กไทย เขาก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เรื่องราวที่เกี่ยวกับไทยเนี่ยมาผสมผสานในการแสดงในแต่ละชุด บางวงก็ได้นำเพลงที่เป็นเพลงไทยเนี่ยมาเรียบเรียงใหม่ และก็ได้ถ่ายทอดออกไปให้ชาวต่างชาติได้ฟังนะครับทำให้เรียกได้ว่าวัฒนธรรมของไทยเนี่ยมันถูกถ่ายทอดออกไปสู่ระดับ global มากขึ้นเนี่ยแหละครับคือการที่ทำให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ในระดับโลกครับ
Thailand World Music Championship 2025 จะช่วยยกระดับมาตรฐานวงโยธวาทิตในประเทศไทยให้ทัดเทียมสากล สร้างเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางดนตรีระดับนานาชาติ และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมให้กับจังหวัดศรีสะเกษ
ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ได้เด่นชัดที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มคนไทยด้วยกันเองที่มาแข่งจากหลากหลายจังหวัดนะครับ อย่างปีนี้เนี่ยเรามีทีมมาแข่งจาก 80 ทีมนะครับมีทั้งในประเทศและต่างประเทศ การจัดประกวดโยธวาทิตโลกที่จังหวัดศรีสะเกษในครั้งนี้นะครับเราจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 12 แล้วนะครับซึ่งเป็นเวทีระดับนานาชาติที่เรามีวงจากต่างชาติมาแข่งที่จังหวัดศรีสะเกษโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีวงทั้งจากไทยเด็กๆศรีสะเกษที่ได้รับโอกาสให้แข่งอยู่ที่นี่ไม่ต้องเดินทางไปที่อื่นรวมถึงคนต่างประเทศนะครับที่มาแข่งได้มากมายหลากหลายมากๆดังนั้นแล้วเนี่ยในการประกวดในครั้งนี้ก็จะเป็นปีที่เรายกระดับขึ้นในทุกๆปีเด็กๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้นะครับเขาได้มีโอกาสสัมผัสการแข่งขันระดับโลกกรรมการผู้ตัดสินจากสหรัฐอเมริกาจากยุโรปเป็นการตัดสินที่ได้รับมาตรฐานยอมรับจากระดับโลกทำให้เขาได้เห็นประสบการณ์ถึงอาชีพที่เขาอยากจะไปต่อยอดได้ในอนาคตนะครับเราจะเห็นได้ว่าเด็กๆศรีสะเกษหลายคนในช่วงหลังๆนี้เป็นเด็กๆที่มีความโดดเด่นมีความสามารถที่ดีมีสื่อที่ผลิตออกมามากมายดังนั้นแล้วการประกวดโยธวาทิตโลกที่จังหวัดศรีสะเกษในครั้งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่มีผลในเชิงบวกไม่เพียงแค่ในระดับจังหวัดศรีสะเกษแต่มีผลต่อระดับประเทศไทยเลยครับ
การประกวดวงโยธวาทิตนับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านศิลปะดนตรีของไทย โดยใช้เวทีประกวดเป็นเครื่องมือเผยแพร่วัฒนธรรมและสร้างชื่อเสียงให้วงโยธวาทิตไทยได้แสดงความสามารถในระดับนานาชาติ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเยาวชนผ่านดนตรี และสร้างเอกลักษณ์ทางดนตรีไทย ผ่านการแสดงที่เข้มข้นนั่นเอง อรุณเชิญทองถ่ายภาพ ฐนชัยจึงเจริญ ทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงานจากจังหวัดศรีสะเกษ